ตอนนี้เราก็ทำรถให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำหนักอยู่ที่4 ตันครับ นาวาร่าครับนาวาร่า ทำรถให้กับลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าออกไปลองขับดูครับ อยากให้ลูกค้าได้เห็น feel รถหนักว่าเวลาเซ็ตแหนบเพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ ซึ่งลูกค้ามาเพิ่มแหนบ20 มิล ข้างละ2 แผ่นครับ แล้วก็ เปลี่ยนโช้ค1 คู่ เป็นยังไงบ้างอรรถรสดีกว่าเดิมไหม ดีกว่าเดิมเนาะ <laughs> เอาโอเค ไปเลยครับ เราก็ให้ลูกค้าได้ลองไป test รถหนักดูเนาะทำรถเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าก็อยากเห็น feel ว่า รถหนักเนี่ยมันเป็นยังไงมันขับดีกว่าเดิมไหม ซึ่งของเดิมเข้ามาแหนบน้อยกว่านี้นะครับ แล้วเขาใส่แล้ว ใส่น้ำหนักลงไปแล้ว แล้วเขารู้สึกว่า มัน รถมันเตี้ยเกินนะฮะ เนื่องมาจากแหนบไม่พอครับ เราก็จัดแหนบ 20 มิลเข้าไปให้ใหม่นะครับ ทำการดัดแปลงนะครับแหนบ 20 มิลของนาวาร่ารุ่นเก่าเขาไม่มีตรงรุ่นนะครับ เราใช้แหนบตัวโฟนะครับ ใช้แหนบของโฟวิน เอามาตัดแล้วก็เจาะรูให้ใหม่นะครับ ตอนแรกมาแหนบเขาไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับแหนบเขามาสั้นครับ แล้วก็เราทำการดัดแปลงเอาแหนบโฟวินใส่แล้วก็ตัดให้ยาวนะครับตัดให้เหมาะสมก็คือให้ยาวตรงรุ่นกับของเขาเลยนะฮะประมาณนี้ครับ สวยงาม มาดูจุดลูกยางนั่งเพลากันหน่อยว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ก็ใกล้เคียงครับนะฮะเกือบนั่งนะครับแต่ว่าลูกยางของรถนิสสันนาวาร่าเนี่ยคือเขามีลูกยางของเขาเนี่ยเขาสามารถบี้ได้นะครับ ลูกยางของเขาเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าช่องลมนิดนึงนะครับ ลูกยางเขาก็จะไม่ถึงขนาดว่าแข็งเกิน ถึงจะกระแทกลูกยางนิดหน่อยลูกยางเขาก็สามารถบี้ได้นะครับ ไม่แข็งจนเกินไป ขอดูอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้ครับเนี่ยด้านหลังจะอยู่ประมาณนี้นะ ก็ไม่ถึงกับนั่งนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ถึงกับนั่ง ใส่แป้น เต้าแหนบแบบมีสกีด้วยนะครับช่วยป้องกัน เผื่อไปขูดกับถนนนะครับ สแลกจะได้ไม่ขาดนะครับ ส่งอยู่ประมาณนี้ครับ โอเค ก็ถือว่าผ่านนะครับ
เดินหน้าเลยครับ
ทำรถให้กับลูกค้าแล้วก็ลองเทสน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึงนะครับ ก็ฝากอู่ปริชาติเพลาลอยด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ จะเสริมแหนบเป็นรถรุ่นไหน เป็นแหนบอะไรบอกได้นะครับ จะเป็นแหนบ 20 มิลตรงรุ่นหรือไม่ตรงรุ่น เราก็ดัดแปลงให้ได้นะฮะ สำหรับนาวาร่าคันนี้ครับเรียบร้อยครับ โอเค ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ คันนี้เขาใส่ล้อหลัง 15 ล้อหน้า 15 ครับ นี่ฮะ ให้ดู แจ๋วครับ ล้อหลัง 15 ล้อหน้า 15 นะฮะ นี่ครับ ดู สามารถถ่ายยางได้นะครับ ถ่ายจากยางหลังเอาไปใส่ยางหน้าได้นะครับ แจ๋วครับ <laughs> ก็โอเคนะฮะ ถือว่าผ่านครับ สำหรับการใส่4 ตันนะฮะ อันนี้ลูกยางของลูกค้าเขามีมาอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ใช้แบบเหนียวทนเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ยังใช้ได้ก็ใช้กันไปนะครับ ช่วยลูกค้าประหยัดได้นะครับ นี่ฮะ แผ่นรองแหนบแบบมีสกีครับคู่นี้ลูกค้าซื้อไปตั้งนานแล้วครับ ข้อดีของล้อ 15 คือถ่ายยางได้นะครับ เราใช้ล้อหลัง 15 เราใส่ล้อหน้า 15 เราก็สามารถที่จะถ่ายยางไปไว้ข้างหน้าได้นะครับ เหมาะแก่การลูดลุยเลยครับนะฮะรถทรงนี้ครับ สุดยอด เป็นเพลาลอยครับ